การ Warm Up ที่น้อยหรือว่าไม่มีการ Warm Up เลยนะคะจะส่งผลให้เรามีอาการบาดเจ็บได้ ทั้งระหว่างการปั่นหรือแม้กระทั่งหลังที่เราปั่นเสร็จแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ หวาย นักกายภาพบำบัดและนักไตรกีฬาจาก STAGE ค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการ Warm Up ก่อนปั่นจักรยานนะคะ เพราะว่าการ Warm Up จะช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อ แล้วก็ช่วยทำให้ข้อต่อมีการทำงานมากขึ้น ให้เรารู้สึก fresh ก่อนที่จะไปซ้อมการปั่นค่ะ โดยส่วนตัวแล้วหวายก็ใช้ 3 ท่านี้ค่ะ ในการ Warm Up ก่อนที่จะไปปั่นจักรยาน เดี๋ยวก่อนอื่นเลยก็ต้องขอเชิญเทรนเนอร์พี่นนท์ก่อนนะคะ นี่คือเทรนเนอร์พี่นนท์จาก STAGE นะคะ สำหรับท่าแรกก็คือ 4 point hip mobility นะคะ โดยท่านี้ค่ะจะมีการหมุนของข้อต่อครบ 360 องศานะคะ เดี๋ยวเรามาดูท่ากันค่ะว่าจะเป็นแบบไหน ขั้นตอนแรกให้คุกเข่านะคะ ขั้นตอนที่ 2 วางมือให้เข่าขนานกับแขนนะคะโดยจะเห็นได้ว่าท่านี้ที่เลือกมาจะเหมือนการที่เราก้มลงไปปั่นจักรยานจริงๆนะคะ โดยท่านี้ค่ะจะมีการหมุนของข้อต่อทั้งหุบเข้าและกางออก จะเหมือนเป็นการจำลองการปั่นไปโดยปริยายเลยนะคะ จังหวะที่ 1 กางขา จังหวะที่ 2 ถีบขาไปด้านหลัง จังหวะที่ 3 แทงเข่าเข้ามาด้านในลำตัวแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำเป็นวงกลม แบบนี้พอครบ 10 ครั้งถึงจะเปลี่ยนข้างนะคะ นอกจากนี้นะคะถ้า 4 point hip mobility จะมีการกางขาออกแล้ว เราจะมีการกางขาเข้าด้วยนะคะ เริ่มที่จาก ขาขวาก่อนนะคะ แทงเข่าเข้ามาด้านในลำตัว ถีบขาออกไปด้านหลัง และกางขาไปด้านข้างทำแบบนี้นะคะ จะเป็นเหมือนการหมุนสะโพกเข้ามาด้านใน พอครบ 10 ครั้งแล้วถึงจะเปลี่ยนข้างนะคะ ซึ่งท่านี้จะมีการเคลื่อนไหวของข้อต่อครบ 360 องศา แล้วก็จะมีการกระตุ้นกล้ามเนื้อก้นด้วยนะคะ ต่อไปท่าที่ 2 จะเป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อ hip flexor หรือว่ากล้ามเนื้อหน้าข้อพับสะโพกนะคะ จะให้ยืนตรง จากนั้นก้าวเท้าซ้ายออกมา พอดี จากนั้น ให้แทงเข่าขวาขึ้นมา 10 ครั้งถึงจะเปลี่ยนข้างนะคะ แบบนี้ สำหรับท่าที่ 3 นะคะ จะเป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อของช่วงขาส่วนล่างและลำตัวแกนกลางด้วยค่ะสำหรับข้อต่อเราก็จะมีการเคลื่อนไหวข้อต่อตั้งแต่สะโพก หัวเข่า และข้อเท้านะคะ โดยการทำท่านี้ให้คุณคิดว่าเป็นการทำ footwork ในกีฬาปะทะค่ะ 1 2 3 4 5 จะเห็นได้ว่ากระโดดก็จริงแต่ไม่ได้กระโดดสูงนะคะ ดูที่ปลายเท้าและลำตัวของพี่นนท์นะคะ โอเค สำหรับการ Warm Up ก่อนปั่นจักรยานในวันนี้ต้องขอบคุณพี่นนท์ที่มาสาธิตร่วมกันนะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆหรือคุณผู้ชมคนไหนได้ลองทำตามแล้วมีความรู้สึกยังไง สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะคะ หวายและพี่นนท์จะเข้าไปอ่านแล้วช่วยกันตอบนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ